ฟักทอง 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 ฟักทองเด้อพี่น้องเอ้ย มันเก็บอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเกษตรยุคใหม่ สร้างรายได้ให้ชุมชนค่ะพี่น้องอืม ไปเก็บช่วงนี้ก็หลายได้รอสิเลิกงานพี่น้องจ้า <laughs> สะอ่อน ลูก ลูกเสยจ้า ลมเย็นเย็นเก็บฟักทอง เก็บมาอีกเก็บเลย บักอือบักตนด้วยนี่ ฟักทอง สายพันธุ์ใหม่ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ คุณลูกค้าพี่น้องจ๋าเป็นพวงเลยจ้าบักอือเครือ อืม <laughs> อือเครือบักอือเครือ ตอนนี้มันก็เทิงแตกค่ะพี่น้องเน่า นี่ค่ะเกษตรเงินล้านมาสั่นเพิ่นว่า อืม เก็บช่วงนี้ก็เก็บเนาะ เก็บกล่องไว้พร้อมที่จะไปผ่า เก็บเก็บเลยค่ะ อืมซอยกัน เป็นพวงเลยจ้าบักอือเครือ อืม <laughs> อือเครือบักอือเครือ ใหม่ อืม น่ะงามหลาย อืม เก็บมันก็จะเก็บเป็นแบบนี้ ตอนนี้มันก็เทิงแตกค่ะพี่น้องเน่า นี่ค่ะเก็บอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเกษตรยุคใหม่ สร้างรายได้ให้ชุมชนค่ะพี่น้องอืม ไปเก็บช่วงนี้กำลังเกษตรเงินล้านมาสั่นเพิ่นว่า อืม เก็บช่วงนี้ก็เก็บเนาะ เก็บกล่องไว้พร้อมที่จะไปผ่า เก็บเกษตรเงินล้านเกษตรยุคใหม่ คุณจ้าเวลาเก็บมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะลองดู อืม ถ้ามือแรงได้ยกได้สูงพลังดูสิค่ะ ดูพวงนี้ด้วย ตอนนี้ช่วงนี้กำลังล้มพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เกษตรยุคเก็บอยู่นี่สามคนจ้ะพี่น้อง อาซอกับอายเนาะ อาซอก็อยู่ข้างหลังคุณจ้าอืมคนละข้อง พูนอาย อายแล้วก็จะเก็บจ้า ลมเย็นเย็นเก็บฟักทอง เก็บมาอีกเก็บเลย ลมค่อยๆค่ะพี่น้องที่ฝนติดตกนี่แหละ งามจ้ะสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์มัตตนัด เบิ่งค่ะพี่น้องเก็บอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเกษตรยุคใหม่ สร้างรายได้ให้ชุมชนค่ะพี่น้องอืม ไปเก็บช่วงนี้กันเนาะ สวยๆสวยๆเก็บอยู่นี่สามคนจ้ะพี่น้อง อาซอกับอายเนาะ อาซอก็อยู่ข้างหลังพุ่นจ้าอืมคนละข้อง พูนอาย อายแล้วก็จะกินสิค่ะ ดูพวงนี้ด้วย ตอนนี้ช่วงนี้กำลังล้มพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เกษตรยุคเก็บเลยค่ะ อืมซอยกัน ตอนนี้มันกระเทิงแตกค่ะพี่น้องเนา ตอนนี้มันกระเทิงแตกค่ะพี่น้องเนา ฟักทอง ฟักทองฟักทอง ฟักทองเด้อพี่น้องเอ้ย ฟักทอง ฟักทองฟักทอง ฟักทองเด้อพี่น้องเอ้ย มันหลายเด้รอสิเลิกงานพี่น้องจ้า สะอ่อน ลูก ลูกสวยลมไว้ๆค่ะพี่น้องที่ฝนติดตกนี่แหละ งามจ้ะสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์มัตตนัด เบิ่งค่ะพี่น้องเกษตรเงินล้านเกษตรยุคใหม่ เบิ่งจ้าเวลาเก็บมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเบิ่งดู อืม ถ้ามือแรงเลยยกได้สูงพลังแบบนี้มันก็เทิงแตกค่ะพี่น้องเนา เก็บอยู่นี่สามคนจ้ะพี่น้อง อาซอกับอายเนาะ อาซอก็อยู่ข้างหลังคุณจ้าอืมคนละข้องพูนอาย อายแล้วก็จะเก็บเลยค่ะ อืมซอยกัน สวย ยกเป็นพวงเป็นพวง เก็บเลยค่ะ อืมซอยกัน ตอนนี้มันก็เทิงแตกค่ะพี่น้องเนา ลมไว้ๆค่ะพี่น้องที่ฝนติดตกนี่แหละ งามจ้ะสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์มัตตนัด เบิ่งค่ะพี่น้องเกษตรเงินล้านมาสั่นเพิ่นว่า อืม เก็บช่วงนี้ก็เก็บเนาะ เก็บกล่องไว้พร้อมที่จะไปผ่า เดี๋ยวอือบักต้นด้วยนี่ ฟักทอง สายพันธุ์ใหม่ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ เบิ่งดูค่ะพี่น้องจ๋า ฟักทอง ฟักทองฟักทอง ฟักทองเด้อพี่น้องเอ้ย มันเกษตรเงินล้านมาสั่นเพิ่นว่า อืม เก็บช่วงนี้ก็เก็บเนาะ เก็บกล่องไว้พร้อมที่จะไปผ่า สวย ยกเป็นพวงเป็นพวง ดูสิคะ ดูพวงนี้ด้วย ตอนนี้ช่วงนี้กำลังล้มพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เกษตรยุคแบบนี้มันก็เทิงแตกอะพี่น้องเน่า นี่นะคะ จ้า ลมเย็นๆเก็บฟักทอง เก็บเลยเก็บเลย เก็บอยู่คุณค่ะพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเกษตรยุคใหม่ สร้างรายได้ให้ชุมชนค่ะพี่น้อง แต่เก็บช่วงนี้ก็เนาะเกษตรเงินล้านเกษตรยุคใหม่ คุณตาเวลาเก็บมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะลองดู อืม ถ้ามือแรงได้ยกได้สูงพลังแบบนี้มันก็เทิงแตกค่ะพี่น้องเน่า นะคะดูสิคะ ดูพวงนี้ด้วย ตอนนี้ช่วงนี้กำลังล้มพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เกษตรยุคเก็บยุคคุณค่ะพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเกษตรยุคใหม่ สร้างรายได้ให้ชุมชนค่ะพี่น้อง แต่เก็บช่วงนี้ก็สวย ยกเป็นพวงเป็นพวง เกษตรเงินล้านเกษตรยุคใหม่ คุณตาเวลาเก็บมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะลองดู อืมถ้ามือแรงได้ยกได้สูงพลัง ฟักทอง ฟักทองฟักทอง ฟักทองเด้อพี่น้องเอ้ย ลมไว้ๆค่ะพี่น้องที่ฝนติดตกนี่แหละ งามจ้ะสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์มัตตนัด เบิ่งค่ะพี่น้องลมไว้ๆค่ะพี่น้องที่ฝนติดตกนี่แหละ งามจ้ะสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์มัตตนัด เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า ลมเย็นๆเก็บฟักทอง เก็บเลยเก็บเลย เก็บอยู่คุณค่ะพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเกษตรยุคใหม่ สร้างรายได้ให้ชุมชนค่ะพี่น้อง แต่เก็บช่วงนี้ก็สวย ยกเป็นพวงเป็นพวง ลมไว้ๆค่ะพี่น้องที่ฝนติดตกนี่แหละ งามจ้ะสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์มัตตนัด เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า ลมเย็นๆเก็บฟักทอง เก็บเลยเก็บเลย ฟักทอง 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 ฟักทองเด้อพี่น้องเอ้ย มันจ้า ลมเย็นเย็นเก็บฟักทอง เก็บเลยเก็บเลย บักอือบักตนเด้นี่ ฟักทอง สายพันธุ์ใหม่ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ คุณลูกค้าพี่น้องจ๋าเก็บอยู่นี่สามคนจ้ะพี่น้อง อาซอกับอายเนาะ อาซอก็อยู่ข้างหลังคุณจ้าอืมเอาคนละข้อง คุณอาย อายแล้วก็จะกินสิค่ะ ดูพวงนี้ด้วย ตอนนี้ช่วงนี้กำลังล้มพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เกษตรยุคใหม่ อืม น่ะงามหลาย อืม เก็บมันก็จะเก็บเป็นแบบนี้ เกษตรเงินล้านเกษตรยุคใหม่ คุณตาเวลาเก็บมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะลองดู อืม ถ้ามือแรงเลยยกได้สูงพลังจ้า ลมเย็นเย็นเก็บฟักทอง เก็บมาอีกเก็บ